น้องปะทูเชิญจ้า น้องปะทู น้องปะทูเชิญ กำลังจะเดินมาค่ะ
ดูท่าเดิน
เพลงมาเพลงมา
ใครอยากเห็นน้องก้องเต้น Baby Tee
ขอเสียงหน่อย
ใครอยากเห็นพี่โทเต้น Baby Tee ไปเร็ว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 
ให้ test ก่อนให้ test ก่อน ใครก่อนดีคะ Who first
น้องก้องก่อนผมเต้นไม่เป็น
อายาจ้า ทั้งหมด เห็นไหมล่ะมาดูเสือก็ต้องอะไรคะ
Baby Tee
ไม่น่าเล่นเลย
หมูดิ
แต่ถ้าหมูเด้งต้องมีท่า
อ่ะ
แต่ถ้าหมูเด้งต้องมีท่า
งั้นกล้องโชว์ให้ดูหน่อย
เริ่มที่ว่าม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 าหมู
แต่ว่าพี่โทอ่ะวันนี้แต่งตัว
ยา
ไหนจริงๆพี่ขอดูเนี่ยพี่โทซ้อมมาแล้ว
พี่โทซ้อมมาแล้วด้วยเหรอ
จริงๆครับ
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม
เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวเลยเหรอ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่ ไม่เลยไม่เลย
เร็วๆพี่โท ทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
ทำด้วย
โอเค
มาเลยมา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อ่ะพี่โท
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อ่ะถือว่าเป็นการอุ่นเครื่อง ถือเป็นการ warm up ก่อนที่เราจะไปเจอกันที่กิจกรรมแรก เราจะไปกันที่ B Story Garden Cafe
หนึ่งสองสามโอเค
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อยากได้ตัวไหนไปเลี้ยงไหมครับ
然后呢，Pat 的话，他要做成自己要布置成自己的房间是一个那个海世界，就是要布置成一个有很多很多鱼在里边。目前就是打开了三个鱼，给那个他看照片。请不要逗我。
สวัสดีครับ โทมัสครับ หัวหน้าหมู่กบครับ
สวัสดีครับก้องครับเป็นรองหัวหน้าหมู่กบครับผม วันนี้
แต่ถ้าหมูเด้งต้องมีท่า แต่ถ้าหมูเด้งต้องมีท่า เริ่มที่ว่าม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 าหมู
แต่ว่าพี่โทอ่ะวันนี้แต่งตัว ไหนจริงๆพี่โทขอดูหนึ่งพี่โทซ้อมมาแล้ว
พี่โทซ้อมมาแล้วด้วยเหรอ
จริงๆครับ
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม
เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวเลยเหรอ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่เลย
เร็วๆพี่โท ที่หนึ่งหนึ่งสองสามโอเค
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อ่ะถือว่าเป็นการอุ่นเครื่อง เพราะว่าเราคิดถึงโทมัสKong ขอสามท่า ท่าที่สองมา เออ เออ เออท่าที่สามก่อนไปหนึ่งสองไป อีเลย
รีเวิลคือพี่โท request มาเลยว่าอยากเข้ากรงนก
ไม่มี
มีพี่โทบอกเอาก็ เตรียมรับมือกับการโดนนกเกาะหัวแหละ
ไม่มี
มี ที่พี่โทบอกตอนนั้นน่ะ
วันนี้ไม่มีครับวันนี้ไม่มี
ก้องอย่าแกล้งพี่โท
วันนี้ไม่มี
ไกด์นำ
ดำอะไร
เที่ยวเอง
เที่ยวเอง
ทางขวานะครับเป็นต้นไม้ครับผม ส่วนทางซ้ายนี่ มีกบครับ
ไหนคะตรงไหนนะคะ
อ๋อมันน่าจะอยู่แบบตรงผมว่าในบริเวณนั้นน่าจะมีอยู่
ในบริ
Baby Tree ไม่น่าเล่นเลย หมีควายหู ไหน ไหน ไหนสีดำอุ้ย น่ารักมากตัวเนี้ย ไหน มีหมีนอนหงายท้องอยู่ในน้ำ แต่ว่าตัวนี้เป็นหมีสีเขียวอยู่แล้ว
มันอยู่ในโคลนแล้ว
ทำไมหมีควายมันน่ารักจังอ่ะ
อยากเห็นอ่ะ
วางใหม่แล้วเฮ้ย ทำดีๆพี่โอ
ระวังนะเมาปะเนี่ย
ไม่เมาครับผม
ไม่เมารถ
แต่เมารัก
คนขับหล่อมากค่ะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมา เฮ้ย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 
ไม่ได้หาเราปะ
อ๋อวิ่งเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่น เดี๋ยวมันกระโดดมา เฮ้ยมันมองมันมองมันมอง มันมองมันมอง โอเค
ขอบคุณที่วิ่งมาตอนนี้ ขอบคุณที่วิ่งมาตอนนี้
อายากา ครับผม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up.
มาเอาไปแอคคนอื่นไม่ได้
นี่แหละนี่แหละเดินมาที่โต๊ะ มา เส้นทางเดินเด้เด้เออเห็นไหมล่ะ ซ้อมก่อนเราไปเจอหมูเด้งที่ซาฟารีเวิลด์ไง เด้ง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  ไป ยังไง เด้งเด้ง หมู เด้เด้เออเห็นไหมล่ะ ซ้อมก่อนเราไปเจอหมูเด้งที่ซาฟารีเวิลด์ไง เด้งอ่ะเด้งกับที่ค่ะไปเด้งกับที่ไปเด้งเด้ง เด้ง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 กับที่ไปไปตื่นเด้ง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  ไป ยังไง เด้งเด้ง หมู เด้เด้เออเห็นไหมล่ะ ซ้อมก่อนเราไปเจอหมูเด้งที่ซาฟารีเวิลด์ไง
ร้องไม่เป็นครับร้อง ยังบอกแล้วจะต้องจากลา ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับโอเคไหม
ก็ช่วงนี้ก็
เดี๋ยวพี่จะ move ไปอีกงานหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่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 
อุ้ยสู้ๆนะครับผม
ครับโชคดีนะครับเป็นกำลังใจให้
ครับ
นะคะ
โอ้ยแบบอันนี้คือแบบได้แบบ up scale งานใช่ไหมครับ
อุ้ย
ก็ด้วย
ไปปั้นลูกแบบ
ของตัว
อ่า
ไปแบบน้อง
เองใช่ไหม
ใช่แบบไปปั้นแบบช่วยบริษัทให้แบบ growth มากขึ้นอะไรเงี้ยอยากไปทำพวกสตาร์ทอัพอะไรเงี้ย
นี่ ครับเอาบริษัทโอ้โห เอาสตาร์ทอัพ
ว้าว
ชอบแบบบริษัทสตาร์ทอัพ
อ่า
โอ้โห โอ้ยมีแบบ มี opportunity แล้วก็มีโอกาสเยอะมากนะครับสตาร์ทอัพทำแบบช่วงนี้เยอะมากผมเห็นแบบเพื่อนผมแบบทำสตาร์ทอัพเยอะมากๆเลยครับ
ใช่ชอบแบบ
ผมเพิ่ง ผมก็เพิ่งนั่นมาเหมือนกันเพิ่งดูซีรีส์
อะไร อ๋อ
ซูโจเนี่ยแบบว่ากล้องกับพี่โออะได้กินผลไม้ชนิดหนึ่งมา
อืมอืม
เรียกว่าพีผาเหรอ มาให้เป็นลูกเล็กๆอ่ะคือตอนแรกกล้องอ่ะอยากจะเอากลับมาปลูกที่ไทยด้วยแต่ว่า
ก็กลับมาไม่ได้
ลืม ใช่ใช่
First question is, can I have all Thomas Gong's money?
Sure.
Okay, and now your turn.
Okay, can we have it back?
Sure.
We do a frog face. A frog face.
Raw fish, sure. This a frog face.
Frog.
เด็กมันดื้อ โอ้ยอืม อุ้ย อุ้ยเห็นหมดเลย น่ารัก อุ้ย
หนึ่งสองไป
ตึงตึงตึง
เอานะ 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 นายทีละเอานะ
เดี๋ยวกล้องเก็บกิน
อ่ะให้
เฮ้ย ใครเนี่ย
โอ้
ขอโทษตั้งใจ
โอ้ยโอ้ย
นั่งพักก่อนลูกนั่งพักก่อน นั่งพักก่อนลูกมานั่งพักก่อน
เดี๋ยวส้มตำจะเยียวยา
ไหนไหนโดนตรงไหน โอ้ย เอาหนูก็
ปลามาแล้วทุกคนจากนอร์เวย์
เย้
จริงเหรอ อะไรอ่ะ เอา ทำไม เอา
能逛。
เขาถามว่าน้ำอร่อยไหมคะ ยังไม่ได้กินให้ไหม
ยังไม่ได้กินเลยครับผมอยากกินเลย
ให้ไหม
要让他们交杯喝，快点快点！怎么说怎么说？
อ๋อ
劈头劈头
อ๋ออ๋อเดี๋ยวกันค่ะเดี๋ยว
，cross
เขาอยากให้น้อง
arm 是。
คล้องแขนได้ไหมเขาเรียกอะไรนะ 那个什么 เขาอยากให้
อ๋อ
คล้องดื่มอ่ะเขาเรียกอะไรนะภาษาไทย
Maybe taste better. 没准更好喝。
เขาเลยบอกว่าถ้าคล้องคือมันจะดื่มอร่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องถ่าย
อ่ะกู
นอน
น้องกองเซียนเธอแล้ว
有点酸。
หวานไป
อร่อยครับ Thai tea is life.
啊，
โอ้
还踢死 了呀！
Everyday Thai tea
โอ้โห
sweet อร่อย
喂，
เอ๊ะ
不是，每次这样我就想喊刚刚嘛，那你这个
อยากจะบอกว่า Thai tea and matcha is life ตอนนี้
啊
my life is Thai tea and matcha.
啊，and
เขาอยากให้
and
เขาอยากให้คล้อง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 แล้วก็อย่างนี้เขาเรียกคล้องว่า
啊，
อุ้ย
พี่โท invite him
โอ
啊，
้
哎，
เปรี้ยว
โอ้
อย่างเงี้ยเหรอเอวเท่าไหร่ละครับ
จริงๆอ่ะก็ขอแก้ก่อนได้ไหมคือจริงๆอ่ะก็ประมาณ28จริงๆแต่ว่า ตอนที่บอก26คือก็พูดเล่นๆเฉยๆ
เอ็นดู
เอส